ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบและตัวชี้วัดในระยะเวลา 1 ปี ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นางยุพการ ท้าววงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ส่วนที่ 1 ประวัติและประสบการณ์ นางยุพการ ท้าววงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ปัจจุบันอายุ 45 ปี อายุราชการ 16 ปี คติประจำใจ คุณภาพของงานบ่งบอกถึงคุณภาพของตนและองค์กร ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต การศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ระดับปริญญาโท มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการยุพการ ท้าววงศ์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองเตา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองเตา ระยะเวลา 4 ปี พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครู โรงเรียนปวิทยา ระยะเวลา 12 ปี พุทธศักราช 2567 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ส่วนที่ 2 ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 262 ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรรวมจำนวนทั้งสิ้น 13 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 7 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน มีนักเรียนจำนวน 106 คน ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 29 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 77 คน วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ มุ่งพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สู่ครูมืออาชีพภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เป็นผู้ใส่ใจสุขภาพ เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน สืบสานตำนานรำเซิ้ง พิณ แคน และโปงลาง คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำวัฒนธรรมท้องถิ่น กลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาศักยภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาหลักสูตรสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 3 เสริมสร้างการพัฒนาสมรรถนะของครูสู่ผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาครูโดยใช้ระบบให้คำปรึกษา ชี้แนะ กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน กลยุทธ์ที่ 6 พัฒนานวัตกรรมการทำงานอย่างสร้างสรรค์ กลยุทธ์ที่ 7 ระดมทรัพยากรเครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ที่ 8 สร้างภาวะผู้นำร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กลยุทธ์ที่ 9 พัฒนาระบบเทคโนโลยีในสถานศึกษาให้มีความทันสมัย แนวทางการจัดการบริหาร ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผู้อำนวยการยุพการ ท้าววงศ์ ได้บริหารงานโรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ได้นำนวัตกรรมและหลักการของ NBK Love Model มาประยุกต์ใช้ในการบริหารโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพตามบริบท โดยมีผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาหลักสูตรสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.2 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมศักยภาพเด็กประถมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ โครงการพัฒนาส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน โครงการส่งเสริมรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 3 เสริมสร้างการพัฒนาสมรรถนะของครูสู่ผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะ การคิดและสร้างนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 1.4 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาครูโดยใช้ระบบให้คำปรึกษา ชี้แนะ มีการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการร่วมกันสร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1.5 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพหลักสูตรสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน ได้ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2567 หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2568 คู่มือการมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 และส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 1.6 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน บังคับบัญชาข้าราชการครู และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ตัวชี้วัดที่ 2.2 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน ข้าพเจ้าได้บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.3 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 3 เสริมสร้างการพัฒนาสมรรถนะของครูสู่ผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.4 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน การพัฒนาระบบการบริหารจัดการกลุ่ม บริหารงานบริหารทั่วไป การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.5 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครูแก้ไขปัญหา และพัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริม พัฒนา การป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.6 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 7 ระดมทรัพยากรเครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับชุมชน ข้าพเจ้าได้เริ่มพัฒนาโดยกำหนดกลยุทธ์ระดมทรัพยากร เครือข่าย และความร่วมมือ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 3.1 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 7 ระดมทรัพยากรเครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ชี้วัดที่ 3.2 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพหลักสูตรสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ตัวชี้วัดที่ 3.4 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงานกลยุทธ์ที่ 9 พัฒนาระบบเทคโนโลยีในสถานศึกษาให้มีความทันสมัย ข้าพเจ้าร่วมกับคณะครู ปรับเปลี่ยนสร้างนวัตกรรมโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โดยการส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4.1 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 7 ระดมทรัพยากรเครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 4.2 ได้นำกลยุทธ์การปฏิบัติงาน กลยุทธ์ที่ 7 ระดมทรัพยากรเครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้พัฒนาโดยกำหนดกลยุทธ์ระดมทรัพยากร เครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 5.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5.3 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู ตัวชี้วัดที่ 5.4 สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา การดำเนินการตามนโยบาย จุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านหนองบัวคำได้ดำเนินการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านหนองบัวคำมีการดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียนบ้านหนองบัวคำมีการดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรในการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองและผู้เรียน การส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning เพื่อผู้เรียนสามารถพัฒนาสมรรถนะสำคัญ พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านหนองบัวคำมีการดำเนินการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ผ่านโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการ 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวคำดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารี 6. เร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวคำดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ เจตคติและทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือ ช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ระหว่างสถานศึกษากับทีมสหวิชาชีพ 7. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวคำดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียน ตามพหุปัญญา และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา และด้านอื่น ๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน สร้างเครือข่ายและกลไกความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการพาผู้เรียนไปนอกสถานศึกษา สร้างภูมิคุ้มกัน ปลูกฝัง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และมีระบบติดตามดูแลช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้เข้าสู่วงจรยาเสพติด รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ OBEC Safety Center 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ดำเนินการพัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กไร้สัญชาติ เด็กพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และการฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งพาตนเองได้ 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาจิตวิญญาณความเป็นครู สมรรถนะที่จำเป็น เช่น ด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล ด้านวิชาการ ด้านทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ดำเนินการโดยจัดการหานักการภารโรงและยกเลิกครูเวร มีการจัดหาอุปกรณ์การสอน และสวัสดิการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เพียงพอและเหมาะสม พัฒนาสื่อการประชาสัมพันธ์ให้ทันสมัย ในการติดต่อและเผยแพร่ข่าวสาร 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ ดำเนินการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล จัดหาเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้